เฮ้ย
เสียงประชาสัมพันธ์จากโรงเรียนบ้านพี่โอม วันนี้เป็นวันศุกร์ ซึ่งวันนี้เราจะมีการเรียนการสอนเหมือนเดิม จากเมื่อวานนี้ที่ไปทัศนศึกษามา ขอประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับนักเรียน มาเรียนมาเรียนมาเรียน เอาสมุดหนังสืออะไรก็ได้ อาใช้โทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนักเรียน
เดี๋ยวทำให้ค่ะ
นักเรียนได้เวลาเรียนแล้วจ้าอาสมอ่านักเรียนเอาไปจ้าอ่านักเรียนใช้ค่ะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ เป็นแอปอันนึงนะนักเรียน เดี๋ยวครูจะส่งไปทางไลน์นะ เฮ้ยนักเรียนผ่อนเสียงจ้ะ
แม่โทรมาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้ยนักเรียน ตัดคะแนนยี่สิบคะแนน
คุณครูค่ะแมวชื่อว่าอะไรคะ
นาเดียจ้า เป็นแมวประจำโรงเรียนเลย
เอเลโซบาราเอเลโซ
เฮ้ยฟ้าร้อง
ฮะ
ไม่ได้ฟ้าร้องหรอก
ประกาศประกาศ
มีคนหิว
พอดี
มีคนหิว
คนเป็นแบบนี้
นักเรียนทำอะไร
อ๋อเริ่มน่าจะได้เวลาเรียนแล้วค่ะ
ออกมาจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แวะลงมาค่ะ สวัสดีเลยค่ะ
เดี๋ยวครูจะทำอันนี้ให้
อื
อืม
ม
เราครูทำอันนี้ให้นะ
วันนี้มาสุ่มเลขที่ตอบกันค่ะ
จ้า
สุ่มเลขที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียน
นักเรียน วิชาต่อไปแล้วจ้า เฮ้ยโทรศัพท์นักเรียนตกอยู่ตรงนี้
ค่ะคุณคือ
นักเรียนไปทัศนศึกษาเมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ สนุกมากค่ะ
อ๋อโอเค
โอ้ยไม่เห็นเคยสนุกเลย คุณครู คุณครูคะไม่สนุกเลย
อะไรนะ นักเรียนได้ยินนะ
อ๋อ สนุกค่ะสนุกสนุกมากเลยค่ะคุณครูคะ ไม่รู้ว่าไม่สนุกเลย
อ๋อ เด็กหญิงน้องคิมพูดว่าอะไรนะ
อ๋อบอกว่าสนุกค่ะสนุกนะคะ
อ๋อ
สนุกมากๆเลยค่ะ ไม่สนุกมากๆเลยค่ะ เออสมัยกันใช่เปล่า เด็กหญิงแป้งพูดเร็วไม่สนุกค่ะจริงๆ ขี้แตกพี่ดม มันสนุกสุดๆเลย
ประชาสัมพันธ์จากโรงเรียนบ้านพี่โอม ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เวลารับประทานอาหารแล้วครับ ขอประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ นักเรียนไปกินข้าวได้จ้า
ยำยำยำกิน ปลามาได้ทั้งตัว
อ่ะเดี๋ยวต่อ อี พี ต่อไปนะ
เอพีต่อไปขอไปดู
นักเรียนจ้ะ อี พี ต่อไปค่อยไปดูตอน อี พี สองนะ บ๊ายบาย